เนี่ยครับ เดินไปเดินมาก็จะมาเจอกลุ่มนี้ เป็นกลุ่มที่ อ่า กลางใบชัดที่สุดละ สวัสดีครับ วันนี้พบกับมาร์คนะครับ ในช่องมีมาร์คครับ ก็ วันนี้ว่างๆอยู่กับบ้าน ก็เลย เข้าป่าสักหน่อย ก็วันนี้ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยลองเดินเข้าป่ามาเรื่อยๆ เผื่อจะเจอต้นมงต้นไม้อะไรสวยๆบ้าง ก็ ครับผมวันนี้ก็มาที่เดิมที่บ้านของป้า ในป่าหลังเก่า ที่ได้เงินไหลมาไป ก็ จะมีหรือเปล่าไม่รู้ จะมีต้นไม้สวยๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้ยมืด ก็นี่ครับ เป็นบ้านหลังเก่า มันก็จะมี อ่า เนี่ยเป็น เงินไหลมา เนี่ย ต้น ใหญ่เลย แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นพวก เขาเรียกอะไรอะ พญาเสือโคร่งเหรอ ตระกูลสาวนอนปะแป้งครับ ทั้งดงเลย นี่ เดี๋ยวมาร์คพยายามจะมาหาไม้ที่มันต้นสวยๆหน่อยละกัน เดี๋ยวมาร์คขออนุญาตหาก่อน ว่าจะได้หรือเปล่า พอดีว่าว่างครับ มันไม่มีอะไรทำก็เลยเข้าป่ามาสักหน่อยเผื่อ จะได้มีคลิปลง โอเคเดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆครับว่า มันจะมีสวยๆไหม เผื่อเจอด่าง สักต้นหนึ่ง อันนี้อันนี้มาร์คเห็นเบี้ยแล้ว ที่ใบใบใบค่อนข้างที่จะสวย นี่ครับ ค่อนข้างที่จะสวย เป็น ด่างธรรมชาติ เป็นลายของเขานะครับ ไม่ใช่ไม่ด่างหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเอา เดินดูก่อน หนึ่งต้นแล้ว ก็นู่นนะครับ ที่จริงมันขึ้นสูงไปจนนู่นเลยนะ มันไม่มีใครอยู่แล้ว คือ ป้าไม่อยู่แล้ว คือบ้านนี้เป็นบ้านร้างไปแล้วครับ คือป้ามาเขาเสียไปแล้วก็บ้านก็เลยรกร้างเลย แต่มาก็เข้ามาบ่อยนะในเนี่ย ขาตั้งกล้องไว้นี่ก่อน แล้วก็ดงตรงนี้ก็จะเป็นเงินไหลมาเหมือนกัน แต่มันเป็นใบเขียวเลยครับนี่ทุกคน ใบนี้ยังสดเลย เพิ่งออก แล้วก็นู่นนะนั่นเป็นป่าหวาย แล้วนี้เป็นน่าจะพญาเสือโคร่งนะ ถ้ามาเดาไม่ผิดน่าจะใช่ หรือเปล่า มั้ง แต่ ตอนที่มาร์คเคยเข้ามาตอนเด็กๆอ่ะ มันมันเขาปลูกแค่ใส่กระถางไว้ แล้วคราวนี้มันหลายปีแล้วเป็นสิบปีมันก็กระจายไปทั่วเลย เงินไหลมาทั้งนั้นเลยครับทุกคน ต้นสวยนะ ใบสีสวยด้วย เนี่ยสีสวยงั้นเลย เป็นแฉก เนี่ยทุกคนขึ้นเป็นมอนสเตล่าเลยเนี่ย นี่ครับเงินไหลมาทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยเป็นดงเลย เดี๋ยวมาขออนุญาตหาต้นที่มันสวยๆก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง เนี่ยครับเดินไปเดินมาก็จะมาเจอกลุ่มนี้ เป็นกลุ่มที่ อ่า กลางใบชัดที่สุดละ เนี่ยครับพวกเนี้ยชัดที่สุดละ นู่นครับ มันก็ไม่ใช่ไม้ด่างหรอกครับมันเป็นลายของเขาเองแต่อยู่ที่ว่าสีเขาเข้มหรือสีเขาอ่อนแค่นั้นนะครับ อันนี้คือใบ สีขาวเยอะเลย นี่ครับทุกคน โอเคเดี๋ยวมาร์ค ตัดสักแป๊บหนึ่ง ขาตั้งกล้องอยู่ตรงนู้นแล้วเดี๋ยวขี้เกียจไปเอาเดี๋ยวมาร์คตัดเลยแล้วกัน มาร์คถือมีดมา ได้มาสองต้นครับทุกคน ตัดมาพร้อมกับไหลมันเลย แล้วก็มาดูอันนี้เนี่ย มาร์กว่ามันเป็นลายเหมือนลายก้างปลาเลยนะ โอเคเดี๋ยวตัดดีกว่า เดี๋ยวดูก่อนว่าลำต้นมันอยู่ตรงไหน ต้นเขาอยู่ไหน ต้นเขาอยู่นี่ แล้วทำไมมีลายแค่ ต้นเดียวอะ หรือว่ายังไม่เอายังไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวดูลายชัดกันนี่ค่อยมาเอา เนี่ยครับทุกคน ต้นเขาอยู่นี่ แต่มีชัดแค่ใบเดียวที่เป็นก้างปลา โอเคเดี๋ยวไปหาต้นอื่นต่อ ครับผมก็ ตอนนี้เพิ่งได้แค่สองต้น มันก็ไม่ใช่ไม้ด่างอะไรหรอกครับมันก็เป็นลายของเขานั่นแหละแต่เห็นว่ามันสวยดี เพราะว่า อย่างลายเขียวของเขาจริงๆมันก็จะเป็นแบบนี้เลยลายเขียวของเขาจริงๆนะครับมันมันจะมืดๆเลยนะมันอยู่ในป่า ลายเขียวของเขาเราจะเห็นอันนี้มันมีขาวๆด้วยความที่ต้นเขาอ่อนด้วยหรือเปล่า นี่ก็ช่างมันไม่เป็นไรเราเน้นปลูก แล้วก็นี่อันนี้ไม่มั่นใจว่ามันเป็นต้นอะไรนะทุกคน มันเป็นต้นอะไรไม่รู้นะแต่มันอยู่ในตระกูลสาวน้อยปะแป้นี่แหละ คาดว่าน่าจะเป็นพญาเสือโคร่งหรือไม่ก็พญาช้างเผือก คงไม่ใช่เทพนิมิต ถ้าเทพนิมิตจะอยู่ข้างหน้า แต่ตอนนี้มาร์คที่บ้านมีเยอะละ เดี๋ยว มาร์คพยายามหาต้นสวยๆไปปลูกก่อน เอามีดมาด้วย ปกติที่มาดูคือไม่มีมีดมาเลย โอเคครับทุกคนก็ ไม่ไหว สู้ยุงไม่ไหว ก็เลยเอาแค่สองต้นพอก็เป็นตัดต้นใหญ่เลย เพราะว่าต้นเล็กๆมัน ที่บ้านม้ามีประมาณ สี่ห้าต้นละ ก็เลย ตัดต้นใหญ่ที่ดูฟอร์มสวยๆหน่อย ก็เนี่ยครับ เดี๋ยวไปลงกระถางเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็งอก ครับ ส่วนอันนี้ ก็เดี๋ยวไปลงกระถางเหมือนกัน ฟอร์มเขาก็สวยนะครับ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าเดี๋ยว เงียนให้ดู เนี่ยครับทุกคน ฟอร์มก็สวยเลยนะ เนี่ยสองต้น แล้วก็ใบเขาจะเป็นแบบนี้มันไม่เหมือนกับเทพนิมิตเทพนิมิตก็จะเป็นใบแบบ เปื้อนๆหน่อยอันนี้จะเป็นแบบจุดๆครับ ก็ เดี๋ยวจะไปใส่อันนี้คือตัดแล้วต้องรีบเอาไปใส่นะครับเพราะว่าเขาจะเหี่ยวเร็วแล้วเขาก็จะทิ้งใบเร็วมาก แล้วก็ต้นเมื่อกี้ที่ไปถ่ายข้างโอ่งเมื่อกี้ ก็ สรุป เอาแค่ ต้นใหญ่สองต้นแล้วก็ต้นนี้สามต้น เดี๋ยวจะไปทำเป็นกอเดียวกัน นะครับกอเดียวกันมันก็จะสวย นะครับ โอเคก็ แค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวไป ใส่กระถางแล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีคือตอนนี้ สู้ยุงไม่ไหวยุงเยอะมาก โอเคครับผม เดี๋ยวไปเจอกันตอนใส่กระถางเสร็จเลยแล้วกัน โอเคเรียบร้อยครับทุกคนก็ มาได้เอาต้นไม้ใส่กระถางแล้ว ตอนแรกมาไปหากระถางที่ มันเป็นกระถางใหญ่กระถางใหญ่แบบนั้นนะครับคือมันใส่ไม่ได้ด้วยความที่ต้นมันสูง มันงนเงนก็เลย ไปแกะกระติกน้ำเก่า นะครับกระติกน้ำเก่า เห็นไหมครับนี่กระติกน้ำเก่าข้างในมันอันนี้มีติดโฟมโอเคมันก็เลยสวยเลยคราวนี้ โอ้แจ๋วเลยเราก็เจาะ รูข้างล่างให้น้ำระบาย นี่ครับให้ดูว่า พอใส่กระถางแล้วฟอร์มเขาขึ้นนะฮะ แต่ว่าใบเขาจะลู่ๆหน่อยเพราะว่า ด้วยความที่มันอยู่หลายๆต้นเนาะตอนแรกตอนแรกที่มาร์คไปตัดมามันหลายๆต้นมันก็จะพุ่งขึ้นแย่งกันพุ่งขึ้นเพื่อจะหาแสงเพราะตรงนั้นมันครึ้มใช่ไหมครับทุกคนเห็นใช่ไหมว่ามันครึ้ม พอมาอยู่ตรงนี้มันก็จะใบมันก็จะห่อๆเฉยๆเดี๋ยวพอเรามาอยู่ต้นเดี่ยวๆเดี๋ยวเขาก็กระจายออก ส่วนต้นนี้เงินไหลมา ใส่กระถางแล้วเรียบร้อยเป็นพุ่ม สวยเลย นะครับ ก็ใบก็เขาก็จะอ่อนหน่อยเพราะว่า เพิ่งตัดเข้ามา ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ค่อยใช้ไม้ค้ำเดี๋ยวเขาก็ฟื้นตัว ก็ยังยืนยันคำเดิมว่ายังไม่รู้จักชื่อเขาที่แน่ชัดนะครับเพราะว่าไม้ตระกูลนี้โอ้โหมีชื่อเยอะมาก คือ ตามไม่ทันอะชื่ออะไรมั่งก็ไม่รู้ แต่รู้จักแค่เทพนิมิตอย่างเดียวในตระกูลนี้นะครับ เนี่ยก็อ่ะเดี๋ยวให้ดูใบ อันนี้ใบของเขาจะเป็นเหมือน เหมือนด่างลายกัดอะ จุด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  <coughs> ให้ดูใบนี้ดีกว่าใบนี้สวยกว่า นี่ครับทุกคน มันจะเป็นจุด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 แบบนี้ ส่วน เทพนิมิตที่มาร์คบอกว่า รู้จักก็ มันจะเป็นลายเหมือน สีป้ายครับนี่ เป็นลายแบบนี้ ตอนเกิดมาเขาก็จะเป็นแบบนี้ก่อน อันนี้ใบพึ่ง เออ อันนี้ อันนี้ใบพึ่งหลอด เป็นแบบนี้ก่อน แล้วเขาก็จะแก่ นะครับ ใบอ่อนเขาก็จะมีจุดๆเล็กๆเหมือนกัน แล้วเขาพอเขาเริ่มแก่ตัวแล้วเขาก็จะมีป้าย แล้วตอนที่เป็นหลอดคือเป็นสีเขียวหมดเลย นะครับ ต้นใหญ่ๆ เป็นเหมือนกัน นะครับ ใบอ่อนเขาก็จะ ยังไม่เป็นด่างขาว พอเริ่มแก่ใบเดี๋ยวตรงนี้พวกอย่างเงี้ยเป็นสีขาวหมดเลย นี่มันจะขาวแบบนี้เลย ก็อันนี้เป็นเทพนิมิตเหมือนกัน นี่ก็เทพนิมิต นี่ก็เทพนิมิต นั่นก็เทพนิมิตครับ นู่นก็เทพนิมิต นะครับ ข้างบอนกระดาษ เทพนิมิต นี่ก็เทพนิมิต คือมาเยอะมากเนี่ยครับ เออ เนี่ยเนี่ยให้ดู เดี๋ยวเอาเข้าร่มให้ดู เทพนิมิตที่มาร์คบอก ถ้าใบมันอ่อน อ่อนมันก็จะเป็น อย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาค่อยๆแก่ ก็ จะมีต้นแบบนี้อยู่ สองสามต้น แต่ว่ายอดมันเน่ามาก็เลยตัดนี่ครับ นี่ยอดนึง กับอันนี้อันนึง ก็เลยตัดเออแล้วแล้วแล้วเอานู้นอันนึง ตัดซะไม่เหลืออะไรเลย นะ เหลือแทงหลอดขึ้นมาใหม่ นี่ก็เทพนิมิต เยอะครับ แต่อันนี้เป็น อะไรเพชรน้ำหนึ่งสองต้น ครับก็ประมาณนี้ มันสวยไปเลยนะ คือมาร์กก็ยืนยันยืนยันคำเดิมว่ามาร์กไม่ได้เล่นไม้แพง มาร์กแค่ชอบในการปลูกต้นไม้ เป็นหลักๆเป็นไม้ขอซะมากกว่า คือ ถ้าไม่นับชนชมนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตรงเนี้ย คือไม้ขอทั้งนั้นเลย อันนี้ไม้หา โอเค อันนี้ไม้หา อันนี้ไม้ซื้อ ไอ เล็บคุดแคะไม้ซื้อ อันนี้ไม้ขอ นี่ ไม้ขอ ขอ ตัวนี้ขอ ตัวนี้ซื้อ ขอ ขอ อันนี้ก็ขอตัดกิ่งมาชำ อ่า มี มีภูด่างงาช้างที่ซื้อ อะไรอีกอะ นี่ก็ขอครับ เนี่ย นี่ก็ขอ ขอ นั่นก็ขอ นู่นก็ขอ บอลกระดาษนั่นก็ขอเข้ามานะครับ สาวน้อยปะแป้งนี่ขอหมดเลย มีเฮลิโคเนียที่ซื้อ เฮลิโคเนียใบด่าง นี่ใบด่าง เขาเพิ่ง จะกระจายหลอด สีเขายังไม่ออก ยังเริ่มเป็นเขียวๆอ่อนอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัส เป็นเขียวๆอ่อนอยู่ พอแก่แล้วเขาก็จะเป็นขาวๆแบบนี้ แต่นี่แดดร้อนเกินในใบห่อเลย โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เป็นคลิป ลุยป่าหาไม้มาใส่กระถาง ครับผม ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้มากด้วยแล้วกันนะครับผม คลิปนี้ก็มีแค่นี้